อยากไปเที่ยวไหนบอกมาบอกมาไหนบอกมาอะไรนะช้อปปิ้งโอเค Are you ready?
เย้
Yeah! อ๋อได้ชุดแล้วได้ของหลายอย่าง
เม็ด
อะไรสิวันนั่นแหละ เหนื่อยมาก
Milky Praiya.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเอาผมเป็นแขกรับเชิญผมต้องสวัสดีทีหลัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้นะได้นะ นะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Milky Praiya.
กลับมาพบกับมิวกี้คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่สู้ซ่านะคะ วันนี้นะคะ EP นี้บอกเลยว่าเป็น
ครับ
EP ที่คนขอมาเยอะมาก ก็คืออยากให้เราสองคนเป็น one day with แมวและลูกของเรา
โอ้โห
แต่ครั้งนี้mission ของเราคือห้ามมีคนช่วยเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะหาว่าแอ๊บแอ้เราจะอธิบายแบบให้ละเอียดคนรถต้องมีอยู่แล้วเพราะเป็นคนขับ
อ่ะ ครับ ครับ
ต่อมาคือน้องกวางตากล้อง director พี่เอผู้จัดการต้องไป เพราะเป็นคนดิวร้านต่างๆ แต่พี่เอห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวกับทั้งลูกทั้งแมวห้ามช่วยเลยทั้งสิ้นที่สำคัญนะปกติเราไปไหนเนี่ยจะมีคุณยายกับพี่อิงถูกต้องไหม
อ่า ครับ
วันนี้คุณยายกับพี่อิงห้ามไป เพราะว่าถ้าใครเห็นเราไปถ่ายคลิปนี้แฟนคลับเราทั่วทุกที่อยู่แล้วเมื่อกี้อย่างยกตัวอย่างเมื่อกี้เป็นต้น ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีคุณยายและมีพี่อิงโกหกเพราะฉะนั้นวันนี้พร้อมยังคะ
พร้อมฮะบันเทิงแน่นอน
แมวพร้อม แต่ตอนนี้ลูกแอบอยู่กาเนสอยู่ไหนกาเนสไปเร็วลูก ตอนนี้รอแป๊บนึงนะคะ นักแสดงอีกท่านหนึ่งปวดท้องไปแอบ อื้ออยู่ อันนี้หลับ
แสดงท่านนี้หลับหุ้ยตื่นแล้ว
ถ่ายลูกมาอันนั้นมันจะมากีมากี กว่าจะออกจากบ้านมาได้นะคะทุกคนหาเจ้าหนูตัวนี้เนี่ยเป็นชั่วโมง
ใช่
เพราะเจ้าหนูตัวนี้เนี่ยเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ออกมา และไปนอนแอบอยู่กับกองผ้าสีขาวหาไม่เจอเพราะว่าผิวเนี่ยเรียบเนียนไปกับกองผ้าสีขาว แต่ตอนนี้นะคะนักแสดงนำหนึ่งมาละรอนักแสดงนำอีกหนึ่งปวดท้องห้องน้ำอยู่รอก่อนแป๊บนึงนะคะรอก่อน อันไหนอยากไปเที่ยวไหนบอกมาบอกมาไหนบอกมาอะไรนะช้อปปิ้งโอเค
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ฮะโอเคกุชชี่แม่ลูกจัดไปรองเท้าแม่ลูกต้องมีละโอเคโอเคขึ้นรถก่อน
อ่ะ งง ลูกสาวขึ้นรถแล้วนะครับลูกชายหายตัวเดี๋ยวไปตามก่อน
เอาแบรนด์ไหนดีลูกเลือกเลยไม่ว่าจะเป็น Fendi Dior Bottega LV ได้หมดเลยลูกแม่ไม่ติดสักแบรนด์เลยของลูกสาวเหรอคะแม่
Milky Praiya.
โอ้จริงๆอ่ะไปเที่ยวกัน3คนอ่ะยังไม่เคยเลยนะแต่ว่าถ้าแบบ ขับรถไปแบบ ซื้อของใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยก็มีบ้างนะคะการนี้เนี่ยเขาค่อนข้างติดคุณยายมากเพราะว่าพี่กับพี่แดนนี่เนี่ยก็คือจะออกมาทำงานตั้งแต่แบบเขาก็ยังแบบ เด็กๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยคุณยายก็ห่วงเอาจริงๆเลยอ่ะคุณยายจะไม่ค่อยยอมปล่อยให้เราไปไหนกัน3คนพ่อแม่ลูกอันนี้แอบเมาส์พอแบบถ้าเราไปไหนกัน3คนพ่อแม่ลูกเขาจะแบบโน่นนี่นั่นและอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเกรงใจคุณยายก็เลยยังไม่ได้ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้3คนอะยังเคยมีบ้างแบบใช่ไหม3คนกับ1ตัวเนี่ยยังไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกเดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Are you ready?
เย้
Yes! อันนี้ไดมอนด์หลับแล้ว
เดี๋ยวมันหลับเหรอ เอ้ยเอ้ย
กันเนรักไดมอนด์ไหม ก็ได้ ไดมอนด์อยู่กับมามีที่ไรไดมอนด์หลับทุกทีเลย
ให้พ่อหลับทุกที
ใช่ป่ะ แล้วอยู่กับกันเนี่ยนะ
ให้มันหันวงเลย
หน้านงไดมอนด์หน้าเด็กหรือหน้าแก่
หน้าแกะ
ทำไมอ่ะน้องหน้าแก่ตรงไหน
ตรงหน้าเบื่อนี่แหละ
ใครหน้าเบื่อ
ไดมอนด์
อ่ะสิดาว
Can you horse? Can you horse? ไปเลยอยากเอาไข่
โอเค
โอ้ โอ้โอ้ ว้าว
What is color? Green.
This
And this what is color?
blue
Yes. And this is
orange
orange.
red
Is
pink
yeah.
red pink pink pink
Yeah.
มามีเก็บให้แน่นๆเหรอ
โอเคเก็บดีกว่า
น้ำ
เราแค่อันเขียวอันเดียวดีไหม
ได้
มา
กัน เก็บช่วยหมามีเอง
เอาค่ะ
ร้อนนิดนึงนะ
ลูกสาวหลับนะคะ ลูกสาวหลับอ่ะนอนไปก่อนลูก
มามีเดี๋ยวมันร้ายๆหรอก
ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเรากำลังจะพาลูกสาวของเรานะคะ น้องไดมอนด์ค่ะ ไปช้อปปิ้งกันค่ะ ไปดูนะคะว่าวันนี้เราจะได้อะไรให้ลูกสาวเราบ้างค่ะ คุณเห็นอะไรไหมมิลกี้ชิลค่ะ อาหารหมาอาหารแมวจะมีคำว่ามิลกี้เยอะมาก ขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ มีอะไรบ้าง อ๋อได้ชุดแล้วอุ๊ยมี2ไซส์ เอาไซส์นี้นะคะ น่ารักเนาะสีชมพู ดูซิมีชุดไหนอีก ต้องฟาด ที่ต้องฟาด ต้องฟาด เซเลอร์มูน <laughs> แต่ใหญ่เกินไปไดมอนด์ไม่น่าใส่ได้ อ่ะ จะบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าสร้อยน้องชาแนลคู่กันแม่ลูกเนี่ย นอกจากน้องจะกัดสร้อยแล้วนะคะ ยังทำให้หาตัวน้องไม่เจอด้วยนะคะ เพราะไม่มีกระดิ่ง ฉะนั้นเนี่ยต้องซื้อกระดิ่งด้วยนะคะ นี่เป็นเพชรเหมือนกันนะคะ ราคา 49 บาท ถ้าเกิดแบบอ่ะเพชรเยอะหน่อยอ่ะเพชรแบบเพชรแผง เพชรอะไรเยอะๆหน่อยก็แบบ 69 บาท ไดมอนด์ได้แล้วค่ะ สีชมพู อีกหนึ่งอันที่อยากได้คืออยากได้รถเข็นให้ลูกสาวเข็นสวยๆอะไรเงี้ยอุ้ยเจเนสแล้วในชอบอันนี้เหรอลูก
ไอเด็กมันนอนอยู่
ให้ไดมอนด์มานอนอยู่ตรงนี้เหรอ ตรงนี้อ่ะปิดเนาะ ได้ไหม ฟิลได้ไหมกวางค่ะ ได้ไหม นี้มีที่เช็ดตาน้องแมวด้วยนะคะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ เพราะว่าแบบไดมอนด์จะแบบขี้ตาเยอะมาก ก็ต้องอันนี้ก็ต้องซื้อแผ่นรองซับอันนี้ก็ดีนะคะมิวกี้ก็ใช้อยู่เวลาแบบ เอาน้องออกมาข้างนอกอะไรเงี้ยก็ใช้ และที่สำคัญนะสำหรับคนเลี้ยงแมวอ่ะมิวกี้จะบอกเลยว่าอันเนี้ยสำคัญมากคือที่ดับกลิ่น เพราะบางทีแบบอาหารแมวนะคะ ก็มีกลิ่นบางทีน้องอึน้องฉี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีกลิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวดับกลิ่นก็สำคัญมาก แล้วก็พยายามเลือกที่เขาเขียนว่าขจัดแบคทีเรียต้นเหตุของกลิ่นนะคะ ปลอดภัยกับเด็กและสัตว์เลี้ยง ได้ของหลายอย่างเลยอะ ช้อปปิ้งของให้ลูกสาวค่ะ นิดๆหน่อยๆ
ลูกสาวโดนลูกชายพาซิ่งอยู่
เอารถเข็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย ไปดูของเล่นให้ไดมอนด์ตรงนั้นกันมามานี่มา What is it? Is
พูดจ้ะ
Yeah, it's croissant.
มีตัวอยู่ตรงไหน
นี่ไงครัวซองอยู่ตรงนี้เลย ของเล่นแบบน่ารักมากเลยนะคะ 138 บาท น่ารักอ่ะไดมอนด์มาลองชุดหน่อยใส่ยังไงคะพี่
หมาเมียนั้นเป็นของแมว
<laughs> มันของแมวยังไงอะลูก
Daddy เห็นแมวไหม
Dog or cat? This one is a dog or cat?
น้องเดมอนมีชุดใส่แล้วนะคะ น่ารักไหมคะ เป็นแบบสายหวาน ได้รถเข็นแล้วนะคะ น้องไดมอนด์ทีนี้จะไปเดินห้างไหนก็สบายแล้วนะคะ ไม่ต้องแบกนะคะ ราคารถเข็นน้องนะคะ ก็อยู่ที่ 6,000 บาทค่ะ
นี่ใครสนใจนะฮะ นี่แบรนด์เขาคือแบรนด์นี้ EB ยาย่านี่ฮะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากดูของน้องแมวน้องหมานะคะ หรือว่าของฝากต่างๆนะคะ ก็มาได้ที่ร้านพีต้าเพชช็อปนะคะ อยู่ที่ชั้น B นะคะ เกตเวย์เอกมัยค่ะ ชอบมากเลยอ่ะ ใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ feel แบบได้เข็นลูกอะไรอย่างเงี้ย ไปค่ะ ไปกันนะคะ
เม็ด <laughs>
แม่สเต็ปมือ
Daddy บอลลี่ ตูตี
Milky Praiya
ในเมื่อเราตามใจลูกสาวไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะถึงทีตามใจลูกชายบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยจะเอาน้องไดมอนด์เข้าไปด้วยนะคะ แต่ว่าเขาไม่อนุญาตให้นำสัตว์เข้านะคะจำเป็นที่จะต้องฝากพี่เอไว้ก่อน ตอนนี้น้องไดมอนด์ก็ได้ทั้งชุดได้ทั้งรถเข็นนะคะ ได้ทุกอย่างไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอฝากพี่เอเอาไว้ก่อน แล้วก็ทำหน้าที่แม่ตามสัญญาที่สัญญากับลูกชายเอาไว้นะคะดูเป็นไงคึกไหมคึกไหมคึกไหมอ่ะพี่เอค่ะฝากลูกหน่อยนะคะพี่เอ
ได้เลยค่ะได้เลย
ค่ะฝากลูกเอาไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในจะบันเทิงขนาดไหนนะคะ หาไปครึ่งวัน ไปค่ะ
นี่นะครับเขาก็จะมีให้กรอกทุกอย่างนะครับ เบอร์ผู้ปกครองเบอร์ติดต่อ แล้วก็เด็กคนนี้ซื้อตั๋วตรงนี้ต้องกรอกตรงนี้ว่าเข้าไปพร้อมผู้ปกครอง เวลาออกต้องออกมาพร้อมกันเท่านั้น จะออกมาพร้อมกับคนอื่น หรือว่าออกมาคนเดียวเนี่ยไม่ได้นะฮะทุกอย่างก็แบบเพื่อความปลอดภัยนะครับเนี่ยมีสแกนตรงนี้แล้วก็จ่ายเงินตรงนี้อีกทีหนึ่ง
เรียบร้อยค่ะ เตรียมตัวเข้าไปบุกเมืองของน้องกระเดนะครับผม ถุงเท้าวันนี้นะคะ ที่จะต้องเปลี่ยนเพราะว่าเป็นถุงเท้าแบบกันลื่น ความไม่รู้ของคุณแม่ก็คือไม่ได้ใส่ถุงเท้ามา เพราะฉะนั้นแม่ๆที่จะมาเล่นกับลูกนะคะ ก็ควรสวมถุงเท้าหรือว่าพกถุงเท้ามาด้วยนะคะ เราก็ได้ขึ้นมา อะไรบ้าง คือไม่รู้ว่าจะต้องมาฮาร์เบอร์แลนด์ไม่งั้นจะได้แบบใส่กางเกงไงนึกออกปะ
Alice in Wonderland นะ
Alice in Wonderland Oh my god เอาไปได้ไหนแล้ววะ
วันนี้กันได้เก่งมาก
เก่งมากนี่ไงนะมามีจะทำให้ดู เอาลูกไปแล้วไปแล้ว Oh my god
เก่งมากเลย
มาสูงมาก
เก่งมาก
มันสูงอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ ขอสัมภาษณ์นะคะ
เหนื่อยมาก ไปนู่นแล้วว่าคือไม่ทันอ่ะ แต่มันก็สนุกนะแบบเราไม่ได้เล่นแบบนี้มานานมากเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้อยากเล่นรถอะ
ผมมีเดินไม่ไหวแล้ว โอ๊ย พอ
ไปค่ะ
ไปไปไป แต่ไม่ทันลูก เราก็ไม่รู้ไงว่าที่นี่อ่ะมีฮาร์เบอร์แลนด์ไงก็คือคิดว่าจะพาแมวมาช้อปปิ้งพาลูกมาช้อปปิ้ง สวยๆไง เปลี่ยนเป็นวาดภาพไหมลูกไปนั่งวาดภาพไหม วาดรูปอะตรงนู้นอะ
อะไรนะคะ
มาอันนี้ไม่อยากกลับบ้าน
อ่า
อ่ะงั้นเรานอนนี่กันอ่ะนอนกันนอนนี่กันนอนนี่กันอ่ะนอนนี่กับแบบนี้นอนตรงนี้นะ
นอนนี่ไม่ต้องกลับบ้าน
ลูกไม่ยอมกลับบ้าน
โอ้จะปีนไปได้ไกลไหมดู
คุณแม่เอาไงคะ
รอตรงนี้ดีกว่า ฮาร์เบอร์แลนด์ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าเห็นน้องเขาเช็ดแล้วประทับใจ จ่ายตังค์นะเขาไม่ได้ให้เล่นฟรี ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ด้วย แต่ว่าเราประทับใจ เรารู้สึกว่าแบบเราปลอดภัย ที่เมื่อกี้เรากิ้งกุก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 กันคือสะอาดตามหาสองพ่อลูกกัน ไปไหนแล้วนะ
ไปกันนะดิไป กันนะดิด้วยกัน
แรงมากเลย เป็นแรงมากอะ เป็นแรงมาก นี่เล่นมาก็ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก
ชื่นใจไหม again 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 again
Milky Praiya.
คุณพ่อผ่านไปครึ่งวันเป็นไงบ้างคะ
ก็ได้เหงื่อบันเทิงดี เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย
และนี่ก็เป็นหนึ่งวันนะคะกับการอยู่กับลูกสาวแล้วก็ลูกชายนะคะ มาเดินเที่ยวเล่นช้อปปิ้งกันนะคะ โดยที่ไม่มีใครช่วยเลยจริงๆนะคะ ก็เหนื่อยพอสมควรแต่ว่าก็เป็นความสุขแล้วก็สนุกมากนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามีทั้งความสนุกสนาน ความบันเทิงนะคะ แล้วก็มีแอบแบบปวดหัวนิดๆหน่อยๆนะคะ และถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากเห็นพวกเราทั้ง 4 คนครอบครัวนะคะ ไปเที่ยวไหนทำอะไรกันก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกด
ไล่
subscribe กดแชร์ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ครอบครัวเราด้วยนะคะแล้ววันนี้นะคะ
ก็ดี
คุณแม่มิวกี้นะคะ Daddy แดนนี่นะคะ น้องกาเนสแล้วก็หนูวิกตอเรียไดมอนด์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
bye bye อ่ะกันได้ bye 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 ครับ
น้องกาเนสคือแบบไม่ไหวแล้ว เอาน้องหน่อย รักน้อง รักน้อง
Milky Praiya.